ครับพี่น้องครับนี่ก็มาเยี่ยมมาชมพาพี่น้องมาเบิง ฟาร์มของพี่ สมคิดนะครับ สมคิดฟาร์มนี่ครับ อ่าเพิ่นเฮ็ดแบบสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็ จะปลูกหญ้านะครับ เพิ่นปลูกหญ้า หญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ อ่านี่ก็คือสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จะมาขอความรู้ครับอ้ายสมคิดนะครับ นี่ครับ ที่ฟาร์มกำลังจะเลี้ยงกบนะครับ พี่สมคิดสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้กับพาพี่น้องนะครับ มาเบิงนะครับ ฟาร์มอ้ายสมสมคิด นะครับ สมคิดฟาร์มใช่ไหมครับ สมคิดฟาร์มนะครับ เพิ่นทำเกษตรแบบสวนผสมนะครับ ใน พื้นที่อ่าไร่หนึ่งงานใช่ไหมครับเนี่ยประมาณหนึ่งงานนะครับ วันนี้เพิ่นก็จะลงกบนะครับ ลูกกบ อ่าเทลงไปเลยนะครับ ก็จะจะเป็น ลูกกบนะครับ ลูกกบนานะครับ หนึ่งพันตัวนะครับ อ่าก็แท้ให้เพิ่นหาสิบโตนะครับ นี่ครับ เป็นตัวใหญ่ๆเลยนะครับ อ่าลูกกบนานะครับ เพิ่นเฮ็ดแบบ เกษตรผสมผสานนะครับ พี่น้องบ่อนี้เพิ่นสีลง ลูกกบนะครับ นี่ครับ อ่าเพิ่งจับมาในฟาร์มนะครับ ฟาร์มกบธนวัฒน์ ก็ลงไปที่ อ่าเพิ่นเฮ็ดแบบบ่อดินนะครับบ่อดิน แล้วก็มี อ่าบ่อ นะครับบ่อพลาสติก ให้เขาได้อยู่ แล้วก็มีที่หลบนะครับ นี่ครับ ลูกกบตัวนี้ก็คือ คัดมาให้พิเศษเลยนะครับ ปลอดเชื้อปลอดโรคนะครับ นี่ครับ แข็งแรงมากนะครับ อันนี้กว้างเท่าไหร่ครับ ความกว้างของบ่อตัวนี้ที่
กว้าง สี่คูณห้า
สี่คูณห้าเมตรนะครับ เพื่อนๆนะครับ พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ อันนี้ก็คือทำเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ บ่อนี้จะปล่อยลูก ลูกกบนานะครับ ทั้งหมด หนึ่งพัน ตัวนะครับ แล้วก็ จะมี กระเบื้องนะครับสำหรับหลบภัยนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีเขาก็จะปลูกสมุนไพรให้ด้วยนะครับ เป็นขา นะครับ อันนี้ เริ่มเริ่มเลี้ยงเป็นครั้งที่สองเนาะ
ครับ
อันนี้เริ่มเลี้ยงเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับพาชมหน่อยครับ
ก็จะมี บ่อปลาดุก
อ่าบ่ออันนี้อันนี้คือบ่ออะไรครับ
บ่อปลาดุกครับ
อ่า อันนี้ก็คือ
หอยเชอรี่
อ่าไอ้เพิ่นเลี้ยงปลาดุกนะไหมครับ
ครับ
ปลาดุกนี้เป็นปลาดุกพันธุ์อะไรครับ
ปลาดุกรัสเซีย
เป็นปลาดุกรัสเซียก็คือปลาดุกยักษ์นะเนาะ
ปลาดุกยักษ์
ปลาดุกยักษ์ซื้อมาตัวจากบาทครับไอ้
ตัวละแปดสิบตังค์
แปดสิบสตางค์ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าซื้ออยู่ที่ไหนครับนี่ครับ
อยู่ห้วยตะไมกันครับ
อ๋อฟาร์มฟาร์มห้วยตะไมนะครับอ่าฟาร์มห้วยตะไมซื้อมาจากฟาร์มห้วยตะไมของกันทะลักเนาะ แล้วก็จะเห็นว่ามีลง เลี้ยงหอยด้วยใช่ไหมครับนี่ครับ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ก็จับมาจากท้องนาใช่ไหมครับ
ครับ
กลับมาจากท้องนาแล้วก็ขยายพันธุ์ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือหอยเชอรี่เริ่มขาดตลาดเนาะ
ครับ
เป็นที่ต้องการเพิ่นก็เฮ็ดแบบเกษตรผสมผสานนะครับ เลี้ยงปลาดุกแล้วก็เลี้ยง
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่นะครับ มีกุ้งด้วยเนาะ
ครับ
อ่าตอนแรกเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงกุ้ง พอดีปล่อยปลาดุกไปมันก็จะกินเนาะ
ครับ
นี่คือทำแบบผสมผสานให้อาหารยังไงครับนี่ครับ
ก็เป็นอาหารปลาดุก อย่างเดียว
อาหารปลาดุกอย่างเดียวนะครับ ให้เช้าเย็นหรือให้
ครับ ให้เช้าเย็น
ให้เช้าเย็น
สองเวลา
สองเวลานะครับ โตเร็วไหมครับนี่ครับ
โตเร็วครับ
โตเร็วเปลี่ยนน้ำ
ลง
กี่ครั้งนะครับ
ก็ตามสภาพถ้ามัน เริ่มมีกลิ่นก็จะระบายแต่ไม่ไม่ปล่อยออกหมด
อ๋อคือสังเกตคุณภาพของน้ำนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดน้ำเริ่มมีกลิ่นเริ่มเสียก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ มีดินด้วยใช่ไหมครับที่เห็น
มีมีดินให้ให้ผักตบมัน ขึ้นได้
อ๋อ ก็คือเริ่มแรกก็คือใส่ดินลงไปในนี้ด้วย
ครับ
เพื่อปรับให้มันเป็นระบบนิเวศแบบธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ่าเพิ่นปรับนิเวศ ระบบนิเวศแบบธรรมชาตินะครับ ใส่ดินใส่ผักตบชวา แล้วก็ ใส่ จอกแหน
ดอกหนึ่ง
นะครับ แล้วก็มีปลา อ่าปลาไปดูตัวอื่นอีกนะครับ อันนี้ก็คือเลี้ยงแบบ บ่อนี่กว้างเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้สามคูณห้า
สามคูณห้าปล่อยไปกี่ตัวครับ
สามคูณห้าเมตร ปล่อยหกร้อยตัว
ปล่อยหกร้อยตัวนะครับ อ่า ก็จะเลี้ยงไปประมาณสักสามถึงสี่เดือนเนาะ
ครับ
ก็จะจับได้เป็นอาหารในครัวเรือนนะครับ แล้วก็จะมีต้นทุเรียนด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้พื้นที่นี้ อ่า พิกัดอยู่ที่ บ้าน
บ้านบัวน้อย
อ่า บ้านบัวน้อย ตำบลสะเยา
ยาว
อำเภอศรีรัตนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่า บ้านพี่ชายนะครับ ก็จะเป็นปลูกทุเรียนนะครับ นี่ครับทุเรียน ทุเรียนนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองครับ
เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ ก็คือตรงนี้ดินไม่ใช่ดินภูเขาไฟแต่เอาดินภูเขาไฟมาใส่เนาะ
ครับ
ก็คือถ้าพี่น้องอยากปลูกทุเรียนนะครับ ในบริเวณที่ไม่มี ดินภูเขาไฟก็สามารถ ซื้อเอาดินภูเขาไฟมาพูนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงต้นทุเรียนเนาะ ต้นทุเรียนต้นกี่บาทครับตามนี้ขนาดประมาณนี้
ต้นละแปดสิบบาท
ต้นละแปดสิบบาท เป็นพันธุ์หมอนทองเนาะ
ครับหมอนทอง
อ่าพี่บอกว่าเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ ถ้าพี่น้องอยากปลูกทุเรียนนะครับ ก็มีสแลมใช่ไหมครับ
ครับสแลมบ้างแหลบ
บางสแลมแล้วก็ดินเป็นดินภูเขาไฟพูนขึ้นนะครับ นี่ครับ ลงไว้ประมาณกี่ต้นครับ
หกต้นครับ
อ่า พี่น้องครับอันนี้คือบริเวณบริเวณฟาร์มนะครับ ฟาร์ม พี่สมคิดนะครับ อ่า ก็จะลงทุเรียนหมอนทอง เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ แล้วก็มี กบ มีปลาดุก มีหอย แล้วก็มีทุเรียนนะครับ พาไปดู พืชตัวอื่นที่เลี้ยงนะครับ นี่ครับ
มีกุ้งตอนนี้กำลัง เพาะ
อ่ามีกุ้งด้วยใช่ไหมครับ
เรา
อ๋อนี่
กำลัง เพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
นี่ครับมาดูกุ้ง
รอขยาย
อ๋อนี่ก็คือบ่อกุ้งใช่ไหมครับ กุ้งตัวนี้ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากไหนครับ
ก็ในท้องนาเราอะครับ
อ๋อเก็บเอาตามธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็มาขัง
ไปดักไปดักแล้วก็มาขังเพาะไว้
ไปดักแล้วก็มาขังแล้วก็เพาะเลี้ยงไว้
ครับ
ไม่ตายใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ตาย
อ๋อวิธีการเปลี่ยนน้ำดูแลยังไงครับถึงถึงมีชีวิตรอด
ก็ก็ สังเกตเหมือนกันพอ น้ำมันเริ่มมีกลิ่นเราก็ระบาย
อ๋อเริ่มระบาย
แต่ไม่ต้องระบายหมด
ให้อาหารเป็น
ก็คือให้ถ่าย
ให้อาหารเป็น
ให้อาหารก็เช้าเย็น
อ๋ออาหารที่ให้
หัวอาหารปลาดุก
ให้อาหารปลาดุกเช้าเย็นเหมือนกัน อืมนี่ก็คือแล้วตอนนี้เริ่ม
ซื้อ
เริ่มออกลูกหรือยังครับครับ
เริ่มแล้วครับ
อ๋อเริ่มออกลูกตอนนี้เลี้ยงนานหรือยังครับตอนนี้
มันเริ่มแผ่นั่นแล้ว ตอนนี้เพิ่งเพิ่งปล่อยได้อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อเพิ่งปล่อยไปอาทิตย์หนึ่ง
รอรอ บ่ออยู่
อืมจะทำจะเตรียมเตรียมขยายนะครับอันนี้เพิ่งเริ่มทำแบบเพราะว่ากุ้งก็เริ่มขาดตลาดนะครับ
กำลังจะขยาย
เป็นที่สนใจเนาะ
กุ้ง ครับกุ้งฝอย
กุ้งฝอยนะครับเอามาทำเป็น เขาเรียกว่า อ่ากุ้งเต้นเนาะ
ครับ
อ่ามีอะไรอีกไหมครับ
ก็มีปูนา
อ่านี่ครับมีปูนานะครับ ก็จะมีปูนา
ก็หาจับตามทุ่งนาแหละ
นี่ครับเพื่อนๆครับหาจับตามทุ่งนาแล้วก็มาขังนะครับ
มาขังไว้
ขังไว้
ตอนนี้กำลังออกออกลูกแล้ว
อ๋อออกลูกแล้วใช่ไหมครับ
ครับตัวเท่าหลอดกาแฟกำลังได้สองอาทิตย์
อืม นี่ครับพี่น้อง ปูนานะครับตอนนี้ต้องเลี้ยงกินแล้วนะครับ อ่าก็จะมืดหน่อยนะครับก็ก็จะมีที่หลบภัยนะครับก็คือเลี้ยงด้วยกระชังบกเนาะ กระชังบกก็จะมีที่หลบภัยแล้วก็ มี อิฐให้เขาเข้าไปอยู่นะครับตามสภาพแล้วก็มีผักสร้างระบบนิเวศนะครับอาหารที่ให้เป็นอาหารปลาดุกไหมเนาะครับ
เป็นเป็นตอนนี้เป็นอาหารลูกกบครับ
อ๋ออาหารลูกกบ
ครับ
อ๋อคือจะให้มันมีโปรตีนเพิ่มขึ้น
ครับ
อืมอันนี้ก็คือเป็นเริ่มเลี้ยงไม่มันใต้ป่ะครับ
ก็มีบ้าง
อ๋อมีบ้าง
ใช่ตัวที่มันกัด
นะครับ
กัน
มันกัดกันด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าปล่อยอยู่ ร้อยกว่าตัว
อืมคือคือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอามาจากธรรมชาติเลยเลย
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติแล้วก็เขาก็จะออกลูกเองเหรอครับ
ออกลูกเองครับ
ผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูกเองนะครับ อันนี้ก็คือบอกอันนี้มีพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์อยู่นี่นี่เลยป่ะครับ
ครับอยู่ในนี้เลย
อ๋อคือคือกำลังเตรียมเป็นลูกลูกก่อนก่อนย้าย
ครับครับ
อันนี้ก็คือ
กำลังเพาะ
ปูนา
ปูนา
ปูนานอกจากมีปูนาก็จะมีควายนะครับเอมี
เอ่อวัว
วัวนะครับนี่น้องเกิดใหม่ นี่ครับอายุกี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ยี่สิบแปดวัน
โอ้เพิ่งออกลูกนะครับนี่น้อง ชื่ออะไรไหมครับนี่ตั้งชื่อให้หรือยังครับนี่ครับ
ย่างเลย
ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ นี่เพิ่งออกลูกมายี่สิบแปดวัน พันธุ์อะไรครับนี่
ซี วาย ครับ
พันธุ์ ซี วาย
ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้คือตัวแม่มันปะครับ นี่แม่พันธุ์นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ใช่ไหมครับ เอาน้ำเชื้อมาผสมป่ะครับไป
ครับ
เอาน้ำเชื้อมาผสม
ผสมหลอด
หลอดละเท่าไหร่ครับที่เอามาผสมนี่ครับ
พันห้า
หลอดละหนึ่งพันห้าร้อยบาทก็จะได้ลูกมันมานะครับ แม่พันธุ์ อันนี้ แถวแถวนี้มี lumpy skin ไหมครับแถวนี้ครับ
ก็ก็มีครับ
อ๋อตอนนี้คือตอนนี้ก็ระวังระวังอยู่ใช่ไหมครับนี่
ครับ
อ่า ก็คือตัวนี้แม่พันธุ์นะครับ สมบูรณ์มาก แม่พันธุ์อายุจักเดือนครับนี่ไอ จักปี
โอ้ยได้ได้ลูก ตัวที่สี่
อ๋อ ได้ลูกตัวที่สี่แล้วนะครับ
ครับ
โอ้ลูกงามแห้งครับ ตัวแม่พันธุ์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวโตมากเลยนะครับนี่ครับ นี่ก็คือสวยมากเลยนะครับ ได้ลูกสี่ครั้งแล้วนะครับ
ครับ
ลูกก็แข็งแรงนะครับ พี่น้อง นี่แม่เพิ่นสี ให้ความรักเลียเลียลูกเพิ่นนะครับ อันนี้ก็คือเกษตรผสมผสานนะครับ อ่า ก็จะมีปลูกกล้วย นะครับ ปลูกกล้วย ปลูกหอมนะครับเดินไปดูกล้วยกับหอม นะครับ ว่าเพิ่นปลูกยังไงต้นโตขนาดไหนนะครับ พี่น้อง นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่บ้านนะครับ ก็สามารถเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ ไว้ในครัวเรือนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นกล้วยใช่ไหมครับ
ครับ
กล้วยน้ำว้า
กล้วย น้ำว้ามะพร้าวน้ำหอม
น้ำว้านะครับ ก็จะมีผักหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับ แล้วก็จะมี แปลงผักนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับเพื่อนๆครับ อ่ามะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็วันนี้ก็คือพามาชมนะครับ สวน ของพี่สมคิดนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณพี่สมคิดนะครับ ขอบคุณครับที่อ่ามาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ พี่น้องที่รับชมช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรนะครับ รอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ